สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
พ่อเซียนน้
ะ
ะ
อย บ่ได้เจอกันจักงวดแล้วฮะ สองงวดเนาะ
ห่วย เออพันสองสามงวดนี่ละ
สองหรือสามผุดดิ
จักยากยังแม่นบ่
แม่นบ่ค่ะ
อืมโดน
ยาก
จักยากยังมายามใดก็บ่พอจัก
เติบอยู่
เออ
เที่ย
โอ้ยเสี้ยนหน่อยเพิ่น
ขาย
ยากน้ำไปล่องอยู่
อ่าเพิ่นขายของเนาะ
คนคนรอมันหายากคือว่าเนี่ย
เออคนเลาะ
<laughs> คนพันเลาะ
นอกจากรอตลอสอบพ่อกันมันว่า <laughs> รอรอตลอสิพ่อกัน
รอพ่อกัน
คำนวณเสร็จแล้วบ่ค่ะคุณพ่อ
แล้วเลย
แล้วแล้ว
อืม
วันนี้คือสิมั่นใจนะเป็นหน้าตาแบบ
เออส่ง
สดชื่น
เออส่งฝันก็จำได้ตัวมัน
แม่นบ่
เออฝันว่า
ฝันอยู่แม่นบ่จ้างวันนี้
ฝันอยู่
รถตกมันแรง
ฝันก็ไปภารกิจเจ้าของแหละมันไปส้นกันจังไรบุ ไป เห็น ได้อย่างไรเห็นได้ขี่รถนี่แหละขี่รถแล้วขี่ไปขี่มาแล้วเป็น เป็นงัวเป็นควายไปเอามันสิมาเรียกมีเจ็ดมี
หลังจากที่ขี่รถซาเล้งแล้วกลายเป็นควายบ่คะเอ้า
ห้า เออ ตั้งเป็นบ่
เอ้า
ขี่ไปขี่รถไปไปจอดรถขี่ลงขายของเรามันเป็นควายเป็นควายเผือกว่าซั่น
รถขั้นใดเหมือนตะเกาเพิ่นฝันเกี่ยว
รถพ่วงเนี่ย
เนี่ย
เกี่ยวกับรถนี่
รถ
อืม
แม่นแท้ดิ
รถซาเล้งมันบ่จ้า
เออรถท่าเร่ง
ทะเบียนหยังเนาะบัดนี้
ทะเบียนมันแปดห้าสอง
แปดอ๋อแปดห้าสองโอเค
แปดห้าสอง
โอ้ยให้ถามแหน่อย่าวางสั่นสิเราสงสัย
เออ
เสี้ยนน้อยนี่บ่เป็นควายนี่
แปดห้า
รถ
รถ
บ่ว่ามันรู้
รถ
รถ
รถกลายเป็นกล้วย
ขี่ไปขี่มาจอดสิลงขายของเพิ่งเป็นเป็นควายไปสั่นสิมาส้น
รถซา
รถอี
เนี่ย
เล้ง
หยังคือมหัศจรรย์
เยอะเลย
ก็จังว่า
ขี่ไปขี่ไป
ยังมาหาเซียนน้อยหลักสิบบ่ โอ้ย
มาสัมภาษณ์คนดังจ้ะ
คือว่าไป คือว่าไปหาเด่นหลักร้อยแล้วซั่น
เดี๋ยวเรื่องหน่อยนะจิบ
ลักร้อยก็สิมีคือกันนั่นละแต่ตอนนี้เอาลักสิบไปก่อน
จ้ะ ค่ะ
เออ
เราต่อเลยจ้ะคุณพ่อ
ฮะ
หลังจากที่
ก็เป็นเออก็เป็นงัวเป็นควายหั่นล่ะฝันแต่ว่าก็มาคิดวิจัยว่าเคยฝันแบบนี้
เป็นควายเถิก
สุดนั้นก็ฝันว่ามันเป็นมันเป็นแปดสามนี่เนาะ
ค่ะแล้วก็
เออเป็นแปดสามแต่ว่าผูกกล้วยไว้นั้นงวดนั้นสามตัว
สองรอบ
ค่ะ
เออผูกไว้สามตัว
แต่ว่า
เสี้ยน เลขเขาเจ้าก็โทรเขามาถามมาผูกไว้แน่นบ่กล้วยไว้ซั่นว่าผูกแน่นอยู่เรื่อยว่าซั่นตอกรักแน่นอยู่แน่นว่าซั่นออกมามันก็เป็นแปดสามเนาะงวดเนาะ
แต่ว่างวดนั้น งวดนั้นดังอีหลีเนาะพอจะหน่อยเนาะดังคักอีหลี
อืม แต่ว่าเมื่อฝันวันนี้ฝันว่าขี่รถไปเกิดเป็นควายตัวรถน่ะเอาเป็นจังซี่จังซี่
นี่ล่ะอันสงสัยอยู่
แต่ว่าอย่าลืมเด้องวดนั่นที่คุณพ่อได้ขี่รถสามล้อน่ะที่มันออกอยู่ตัวเครื่องน่ะจำได้ป่ะจ้ะ
เออ
ออกออกตลอดเด้กันได้ขี่ขั้นใด
ที่สามล้อว่าเรื่องกตีเลขเจ็ดศูนย์เจ็ดมันออกแปดศูนย์เจ็ดน้องก่อนเนาะ
ค่ะแม่น
เออตา เป็นกับพิษแต้มหนึ่งเฮือนงวดนั้น
แต่งวันนี้ฝันว่าได้ขี่ซาเล้งกลายเป็นควายเนาะ
เออเออ
ป้ายทะเบียนมันแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
แปดห้าแปดแปดแปดเอ่อห้าแปดบ่
เขียนได้บ่
ห้าแปด ห้าสอง เออห้าแปดห้าสอง
ห้าแปดห้าสองเนาะทะเบียนรถเนาะ
เออเลขสี่ตัว เออเลขห้าเลขสี่ตัว
ทะเบียนรถห้าแปดห้าสอง
ห้าแปดห้าสอง
เลขห้าอ่าสี่ตัวมันเป็นห้าแปดห้าสอง
แต่เก่านี่คันฝันขี่รถคันใดคันนั้นโลดเด้อ
เอามื้อนั้นก็ยังเอา
อีหลีค่ะ
ชุดนั้นคือกัน
ฝันนั่น
เกิดมันแตกสามตัวพร้อมกันน่ะ
เออฝันไว้เป็นขี่รถ คือมันออกเออบ่
สามล้อ
ขี่รถสามล้อไปลงมันอยู่วัดหลวงพ่อ
ค่ะ มัน
ไปลงลงไปลงมาเลขออกตัวนั้นนี่บัด
มันออกแปดเจ็ดศูนย์เนาะ
มัน มันออกบ่รถรถพ่วงคันนี้ล่ะ
คันนี้บ่
เออ เลขสามตัวมันออกหกห้าสอง
อืม
เจ้าของมันซื้อแปดห้าสอง
หาสองก็งามนะงวดนี้
มันออกหกห้าสองงวดน่ะ
เหยียบแตกสามตัว
เยียบสามตัว
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ฝันมาขี่ไปอีกแต่ว่าขี่ไปมาบัดลงบัดจอดเอาเป็นกล้วย เอาคือเป็นแปลกๆคือเป็นเลขที่ที่
ว่าอีติ
คล้ายๆมาตัวเก่าอาจจะมาตัวเดียวถึงสองตัวสินะ
อืม
ถ้าเขาที่หาครูว่า หาตรงมาถึงสามตรงมาสินะมันบ่ล่ะ
อ๋อแต่เก่าคันฝันมันมักมาก
มันจะเป็นหาสามบ่ อืมมาสิ
อืม
แต่ว่าเขาก็
เออบ่มีสี่บ่เป็นสี่เนาะ
บ่บ่มี
จังว่า มันจะเป็นซี่นำบ่ว่า
ควายเนาะ
เปลี่ยนเป็นควายนำดิ
เออ
ค่ะ
มันสิ
ตาม
ซี่เขามาแทรก
เนาะเดี๋ยวสี่มาอืม
รถนี่มันก็ตัวตัวอยู่หันมันเป็นห้าสองแล้วบ่
ค่ะ
แม่น
ห้าสองมันสิเป็นห้าสามมันเป็นห้าสองคล้ายๆเอ่อตีความฝันเขาแปลงมันสิเป็นหลักรูปแบบนั้น
สี่สองกัน อืมมันตีใส่กันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออต้องวิจัยเบิ่งว่าสิมาหอมใด
คำนวณเสร็จแล้วเอามาโซ่แต่แม่บาดนี้อันนี้ ถูกป่ะค่ะ
นี่คือทะเบียนรถเนาะนี่เนาะ ทะเบียนรถคันขี่ คันขี่เป็นแปด
ขี่เป็นควายนี่
ห้าแปดห้าสอง
จ้ะ
เออเลขทะเบียนรถที่ฟันแปลกๆ
อันนี้เครื่องเทิงนี่คือเป็นเลขคำนวณมันมาจ้ะ
เออตัวเท่งคำนวณออกมา
อันนั้นแปดห้าสองก็เป็นทะเบียนมานำกัน
จัดแล้วจัดอยู่จัด
เออ
ให้แม่คุณ
ห้าห้าแปดห้าสอง
เทิงๆคือคำนวณแม่นบ่นี่
ค่ะ อ๋อนั่นไงสามห้ามันก็มีอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืมแคปหน้าจอ
อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ อ่า พยายามลงอีกนิดๆเออพ่อ อ่า อ่าอ่า
อะไร
นั่นตัว
อันสามตัวเทิงๆมันหยังหึ
เลข
แปดห้าสอง
เออแปดห้าสอง
อ๋อเลขเลขท้ายรถ
เป็นเลขท้ายรถ
มอเตอร์ไซค์
นี่นี่ตัวนี้แหละ
ตัดออกให้แล้วอ๋อ
เออตัดออกมา แต่ว่าทั้งทั้งสุดหนึ่งมันจะเป็นนี่บ่ห้าแปดห้าสอง นี่สุดของมันสี่ตัว
อืมเทิงเทิงหมดสี่โตนะ
เออสี่ตัวอยู่ท้าย
สี่ตัว แต่เพิ่นตัดให้สามตัว
เออ
ห้าแปดห้าสองถ้าหามก็คือคำไม่ออกตัวหนาคือหาม
เออ
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าก็ได้อยู่เด้อคืออยู่เด้อ
ค่ะ ส่วนเลข
ห้าแปดสอง
เลขคำนวณเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันอยู่กลางๆหัน
เลขคำนวณ
สามห้า สามเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สอง เอาคือว่าเส้นหน่อยวิ่งหลักสิบสนะ หลักสิบสนะ
คือคือหลักสิบมันมาจังซี่เฮาให้หลักสิบแม่นบ่หลักสิบคือสามที่มี เออคันสามก็คือสามห้าสามเจ็ด
สะสามตัวเดียวบ่หรือจังใด
สามห้าสามเจ็ดจังซี่นะคือ
ขั้นขั้นสิวิ่งวิ่งตัวเดียวแม่นบ่
หลักสิบ
วิ่งตัววิ่งก็คือวิ่งคือว่าหลักสิบ
วิ่งสาม
เออหลักสิบ
วิ่งสาม
ตัวเน้นๆคือเจ็ด สามห้านี่ตัววิ่งตัววงกลมให้นี่
อ๋อตัววิ่งบ่ได้เขียนให้เพิ่นเนาะ
คือ เออตัวตัวตัวที่เป็นหลักสิบของเฮาคำนวณออกมา
เอาลงอีกเอาลงอีกค่ะ
อันนั้นคือคำนวณออกมา
เออคำนวณ
เอฟ
แต่ว่า
มาเป็น
ซี เจ อูสีวินนี่นี่
เจ็ดกับสามนี่เป็นสิบเป็นหลักสิบจังซี่นะ
อ๋อให้ว่าสองตัวเนาะ
เออ
ตัววิ่งหลักสิบอ่ะ
เออวิ่งหลักสิบคันวิ่งก็คือสามกับเจ็ดนี่วิ่งได้
สามกับเจ็ดตัววิ่งเด้อ
อ่าเน้นตัวใดค่ะ
ที่ใส่เนาะ
เน้นสามกับเจ็ด เอาเอาแน่ๆว่าสองตัวนี้รถ
โอ้เน้นสองตัว
เออสองตัวคือเจ็ดกับสามนี่เป็นหลักสิบ
บ่ฟันมันต่อบ่ฟันตัวเดียวเอาสองตัวเลย
เออ
อ๋อค่ะ
หลักสิบเป็นได้สองตัวเด้อสำหรับของพอเสี้ยนหน่อยเนาะ
เออ
หลักสิบของเพื่อนนี่มีสามกับเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอท่านตัว
ก็ได้ละ
คือว่าเสี้ยนหน่อยหลักสิบเป็นไซส์สนตัววิ่งเพิ่นเพิ่นสิถามเนาะ
อืม
ก็คือเพิ่นจับคู่ให้แล้ว แต่บ่ทันได้เขียนไว้ซื่อๆวิ่งสามกับเจ็ดเด้อ
เออ
อ๋อวิ่งตามกับ
ค่ะ ค่ะ เขาสิเขียนให้เพิ่นบ่
เนาะเอามาเขียนกันก็ได้เนาะ
เอาเขียนแน่เขียนแน่
เอาเขียน
สามกับมาคุณพ่อหนูขอเขียนแน่จ้ะ เขียนใส่ใส่
เพิ่งนี่เด้วิ่ง
นี่เนาะ
วิ่งสามกับเจ็ด
อืม มึงดู
สองงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดสันที่บ่ได้เข้ามาแหมเส้นหน่อย
อืม งวดผ่านมา
สองงวด
ต้องบอกไหมเนาะ อันนี้วิ่งสามกับเจ็ด
งวดมันหันเป็นจังได รุดแต้มเป็นจังได
งวดบางหันว่าว่าพลาดอยู่งวดบางหันยอมรับว่าพลาด
พลาด พลาดพลาด
ฟาดจับคู่จ้าวิ่ง
พลาดจักแต้ม
งวดมันพลาดหลายแต้มเรื่องแต่ว่าบ่เห็นฮอดห้อยแต่งวดบางหัน
แต่ว่าตัววิ่งก็บ่เข้าได้บ่ค่ะอ๋อไปอาลาดได้บ่อืม
แล้วบ่เข้าเลยตัดหมดเลย อืม คิดว่างวดนี้คือสิ เข้า เพราะว่ามาฝันเกี่ยวกับส่วนฝันนี่ประกอบเข้าอยู่
เอาโซ่เนี่ยบัด
บ่
ความฝันกับว่ามันดีอยู่ถ้าเก่าสิบ่ฮู้ว่าความฝันเป็นจังไดนะ แม่นบ่
อ่ะยกยกให้เพิ่นมาอีกแน่บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เห็นวิ่ง
ยกยกอีก เป็นท่านเป็นวิ่ง
นี่ติ
ค่ะ
เอายก
วิ่งสามกับ
เออ
เจ็ดค่ะ
อ่า เอาโอเคค่ะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
เบิ่งเอาเด้อบัดนี้
ที่มีเท่ากับนี่คือเพิ่นทิ้งช่วงเด้
วิ่ง
วิ่งสามกับเจ็ดบ่ได้ว่าบนว่าล่างเนาะ
อืม
วิ่งบวกรถบ่
วิ่งบวกเลย
อ๋อค่ะ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะหลักสิบ
อืม
เชียนน้อย
เอาบัด
เอาล่ะเนาะ
อืมก็สิเท่านั้นตัว
อืม
เวลาก็ส่งสิได้อยู่ดอก
กะ จังไดคันไรเลยแล้วเฮาก็สิเพ่นหล่นตัวเฮาสิวางใดเฮาสิขอบคุณเพิ่นบ่จังได ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ
ตัวเลขก็ได้แล้ว เราก็จะรบกวน
เออ อีหยังก็ได้หมดแล้วเนาะ
อืม
เหลือ
ก็อยากอยู่โดนอยู่ดอก
เหลือแต่ของน้ำมูนี่ละอันได้
อืมอืมก็เลย
หอม
สิขอบคุณพ่อน้อยนี่ล่ะ
หอมหมกอย่างมูนี่
หอมหมูกำลังห่วยห่วยว่าสิ
ค่ะ
<laughs> กำลังเตะเทดังกันเตะ
วันนี้ก็จะวันนี้ก็รบกวนพ่อเส้นหน่อยจำนี้เนาะจ้ะเนาะ
กำลังเตะดัง
ค่ะเตรียมตัวมือขอบคุณพ่อเสียนน้อยมากๆเด้อ
ขอบคุณพ่อเส้นหน่อยหลายๆค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะที่ให้แนวทาง